สวัสดีครับ ผมอ้วนนะครับจากฟอร์ดศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ผม 0898143011 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับโทรเข้ามานะครับแล้วท่านนะครับก็จะได้นะครับโปรโมชั่นสวยหรูนะครับใช้เงินออกเพียงแค่ 29,000 นะครับ 29,000 เท่านั้นนะครับมาดูนะครับในเรื่องของตัวรถที่จะใช้เงินออกเพียง 29,000 อย่างไรบ้างเชิญเลยครับ เป็นไงครับดูรถแล้วใช่ไหมครับสวยไหมครับ สนใจไหมครับถ้าสนใจนะครับเน้นเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะครับอ้วนนะครับฟอร์ดศรีนครินทร์นะครับ 0898143011 ID Line นะครับเบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์เลยครับ 0898143011 ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ